สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Judge from Hell ผู้พิพากษาจากนรก ในตอนที่ สามถึงสี่ แต่ในขณะที่นางเอกกำลังจะทำการประทับตาส่งวิญญาณพระเอกนั้น ท่านบาเอลก็ปรากฏตัวขึ้น และได้หยุดยั้งเธอไว้ เพราะพระเอกนั้นไม่ใช่คนบาป ดังนั้นพระเอกจะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนนางเอกก็ต้องชดใช้ที่เธอตัดสินโทษผิดพลาด ด้วยการส่งวิญญาณคนบาปเพิ่มเป็น ยี่สิบ คน ภายในระยะเวลาหนึ่งปี หากเจ้าไม่ยอมรับบทลงโทษ เจ้าก็ต้องถูกฆ่า นางเอกก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมทำตาม ซึ่งหลังจากท่านบาเอลจากไป พระเอกก็ได้ฟื้นขึ้นมา ทำให้เขาเห็นเข้ากับตอนที่แผลถูกแทง กำลังค่อยๆเลือนหายไปพอดี เป็นเหตุให้เขาตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ก่อนนางเอกจะเดินเข้าไปหาเขา แล้วยื่นมือออกไปให้เขาใส่กุญแจมือแต่โดยดี ย้อนกลับไปตอนที่พระเอกยังเด็ก เขาได้วิ่งกลับไปบ้านอย่างมีความสุข ก่อนที่จะต้องตกใจกลัว เมื่อเห็นเข้ากับพ่อแม่ที่นอนจมกองเลือด และฆาตกรที่ถืออาวุธอยู่ในมือ ในปัจจุบัน พระเอกได้จับกุมตัวนางเอกมาที่สถานีตำรวจ ในข้อหาที่เธอฆาตกรรมเขา แต่เพื่อนตำรวจของพระเอกกลับไม่มีใครเชื่อพระเอกเลยสักคน ว่าพระเอกตายแล้วฟื้น พากันคิดไปว่าพระเอกเมาค้าง แล้วก็หลอนไปเอง เพราะบนตัวพระเอกนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนด้วยซ้ำ ท้ายที่สุด หัวหน้าก็เลยกล่าวขอโทษนางเอกแทนพระเอก จากนั้นก็ปล่อยตัวนางเอกกลับไป ต่อมานางเอกก็ได้มาทานอาหารพร้อมกับผู้ช่วย และได้เล่าทุกอย่างให้ผู้ช่วยฟัง ทำให้ผู้ช่วยถึงกับสิ้นหวัง เป็นแบบนี้แล้ว ผมคงได้ตายก่อนอายุหนึ่งร้อยปีแน่ๆ ระหว่างนั้นเอง จู่ๆก็มีเด็กเสิร์ฟเอามีดมาจี้เอวนางเอก ปรากฏว่าเด็กเสิร์ฟคนนี้ก็คือเกรโมลี ผู้ดูแลนรกแห่งคนโกหกนั่นเอง เธอนั้นเข้าใจผิดว่านางเอกเป็นคังพินนา ต้นเหตุที่ทำให้เธอถูกลงโทษ ให้ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์แบบนี้ แต่ทันทีที่เกโมลีรู้ว่าคนในร่างนี้ก็คือจัตติเชีย ที่เป็นไอดอลของเธอ เธอก็เปลี่ยนท่าที ลงไปนั่งโค้งคำนับนางเอกบนพื้นทันที เธอได้สัญญาว่าจะช่วยนางเอกทำภารกิจได้สำเร็จ เพราะหากเธอไม่ปล่อยให้วิญญาณคนบาปหลุดไป นางเอกก็คงไม่ต้องมาอยู่บนโลกมนุษย์แบบนี้ ในทางกลับกัน จองแท็กอู ลูกชายคนโตของสอสอจอง หรือก็คืออดีตคู่หมั้นของคังพินนา ก็กำลังคิดไม่ตกเรื่องโครงการใหม่ของเขา ที่ตอนนี้ยังติดปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งก็คือในพื้นที่นั้นยังมีวิลล่าแห่งหนึ่งที่ยังไม่ยอมขายที่ให้อยู่ แถมนางเอกก็คือหนึ่งในผู้เช่าวิลล่าแห่งนั้นด้วย สอสอจองจึงได้แนะนำให้ลูกชายลองไปคุยกับนางเอกดู ทางพระเอกก็ได้มาพบจิตแพทย์ และจิตแพทย์ก็ได้วินิจฉัยออกมาว่าเขานั้นเป็นโรคหลงผิด เมื่อพระเอกเดินออกมาจากห้องตรวจ นางเอกก็เลยเดินเข้ามาล้อเขา ที่เขาพยายามเปิดเผยความจริง แต่กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปคุยกันต่อที่ริมแม่น้ำฮัน นางเอกได้บอกพระเอกไปตามตรงว่าเธอนั้นเป็นปีศาจพร้อมกับโชว์กรีดปีศาจเป็นการยืนยัน เธอกล่าวว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา เขาถึงได้ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนนางเอกจะทำเชิงขู่ให้พระเอกกลัว จำคำพูดฉันไว้ให้ดีนะคะ จงใช้ชีวิตเงียบๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเถอะค่ะ ถ้าฉันได้ยินว่าคุณเที่ยวไปโพธนาเรื่องฉันอีกเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นคุณได้ตายจริงๆแน่ พอพูดจบ นางเอกก็ขับรถจากไปทันที ตัดภาพไปที่งานศพของผู้ชายคนหนึ่ง แม่ของผู้ตายได้เข้าไปทุบตีลูกสะใภ้ของเธอ ที่มีชื่อว่าเพจายองด้วยความโกรธเคือง โทษว่าจายองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของเธอตาย เธอจึงต้องการนำหลานชายที่ชื่อว่าจีโฮกลับมาดูแลเอง ทว่าจายองก็ไม่ยอม พร้อมร้องไห้กอดรั้งตัวจีโฮไว้ หลังจากนั้นไม่นาน แม่สามีก็ถูกจายองฟ้องร้อง ในข้อหาลักพาตัวลูกชายของเธอไป ทว่าแม่สามีกลับไม่ยอมให้ความร่วมมือ ในการตอบคำถามในศาลเลยสักนิด ทำตัวเกลี้ยกล่อมอาละวาดใส่ทุกคนไปทั่ว ไม่เว้นแม้แต่ทนายของตัวเอง และผู้พิพากษาอย่างนางเอก นางเอกก็เลยให้คนพาตัวแม่สามีออกจากห้องพิจารณาคดีไป ทว่าระหว่างถูกพาตัวออกไป แม่สามีก็ไม่วายวกกลับไปหยุมหัวตบตีจายอง กล่าวหาว่าจายองฆ่าลูกชายของเธอหวังเงินประกัน เหมือนที่จายองเคยทำกับสามีคนก่อนของเธอ พอได้ยินแบบนั้น นางเอกก็ถึงกับตาลุกวาว สนใจคดีนี้ขึ้นมาทันที ต่อมา พอนางเอกเอาตลบหน้าไม่ยอมรับสาย พระเอกก็เลยเอาโทรโข่งมาป่าวประกาศ ตะโกนเรียกนางเอกอยู่หน้าศาล นางเอกจึงต้องยอมออกไปคุยด้วย พระเอกได้ขอคบกับนางเอกหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เขาได้มีเวลาหาคำตอบ ว่านางเอกเป็นอะไรกันแน่ และทำไมถึงทำแบบนั้นกับเขา แน่นอนว่านางเอกต้องปฏิเสธทันที ถ้าจะมาพูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้ ก็เชิญไสหัวไปตอนนี้เลยค่ะ พอพูดจบนางเอกก็เดินดุยๆหนีไป นางเอกได้เดินทางมาพบจายอง จายองบอกว่า เธอนั้นรู้สึกหวาดกลัวแม่สามี และไม่รู้ว่าจะทำยังไง จายองเล่าว่า เนื่องจากลูกชายของสามีเธอ เป็นนักเรียนในชั้นเรียนของเธอเมื่อปีที่แล้ว จึงทำให้พวกเขาได้ติดต่อกันบ่อยๆ และได้ตกหลุมรักกัน หลังจากแต่งงานกัน เธอก็เลยรับลูกชายของเขาเป็นลูกบุญธรรม จายองอ้างว่าแม่สามี ทิ้งสามีของเธอไปตั้งแต่ห้าขวบ เธอเพิ่งจะโผล่มาอีกครั้งตอน สามสิบ ปีต่อมา เพื่อมาขอเงินลูกชายเป็นครั้งคราว และตอนนี้เธอก็ต้องการเงินประกันชีวิตของลูกชาย ที่ควรจะเป็นของหลานชายอีก ดังนั้นจายองจึงไม่อาจมอบจีโฮ ให้ไปอยู่กับคนที่หวังแต่เงินแบบนั้นได้ จากนั้นนางเอกก็ได้เดินออกมาเจอเข้ากับพระเอกที่ดักรออยู่ด้านหน้า และเหมือนว่าพระเอกจะจับไตได้แล้วด้วย ว่านางเอกไม่สามารถฆ่าเขาได้ เพราะหากฆ่าได้เขาก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาอีก ก่อนพระเอกจะขอติดรถไปกับนางเอก ระหว่างนางเอกขับรถกลับบ้าน พระเอกก็เลยเล่าให้นางเอกฟัง ว่าสามีคนแรกของจายอง จู่ๆก็ตาบอดและพลัดตกเขา หลังจากนั้นจายองก็ได้รับมรดกเป็นอพาร์ตเมนต์กับเงินประกันชีวิตห้าร้อยล้านวอน ส่วนเงินประกันชีวิตของสามีคนล่าสุดของเธอที่เพิ่งตายไป ก็มีมูลค่าถึง สามพัน ล้านวอน ซึ่งจายองจะได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านวอน และลูกชายจะได้รับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านวอน พอพระเอกพูดจบ นางเอกก็เลยถามพระเอกขึ้นมา ว่าเขาจะมาบอกเรื่องพวกนี้กับเธอทำไม พระเอกจึงบอกว่าเขานั้นต้องการร่วมมือกับเธอ ในการสืบหาความจริง ไปพร้อมกับหาคำตอบเกี่ยวกับตัวเธอ วันรุ่งขึ้น เมื่อนางเอกเดินออกมาจากที่พัก เธอก็ได้พบเข้ากับพระเอกที่ดักรออยู่ และดูเหมือนว่าพระเอกจะเอารถบ้านของเขามาปักหลักรอนางเอกอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พระเอกได้อาสาเป็นคนขับรถ พานางเอกไปหาคุณย่าของจีโฮ ต่อให้คุณไม่ขึ้นรถไปกับผม ผมก็จะขับรถตามคุณไปอยู่ดี นางเอกจึงได้ยอมไปกับพระเอก ทว่าก่อนไป นางเอกก็ได้จัดการเครื่องดักฟังที่พระเอกซ่อนไว้จนเกลี้ยง และพระเอกเองก็ได้เอาไม้กางเขนที่แขวนอยู่หน้ารถออกแล้วด้วย เพราะครั้งก่อนเขาสังเกตเห็นว่าปีศาจอย่างนางเอกมองไม้กางเขนตรงๆไม่ได้ ระหว่างทาง ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยเล่นหยอกล้อกวนประสาทกัน และนางเอกก็ได้แสดงพลังของเธอในการทำลายกล้องหน้ารถให้พระเอกดู แต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านคุณย่าจีโฮ พระเอกกลับรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาพักหนึ่ง เพราะเสียงดังของกระดิ่งที่ประตู มันทำให้เขานึกถึงเสียงกระดิ่งหน้าบ้านของเขาตอนเด็ก ก่อนพระเอกนางเอกจะเดินเข้าไปในบ้าน และพบเข้ากับจีโฮที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เพราะคุณย่าไม่อยากให้ใครเอาตัวจีโฮไป เธอก็เลยบอกให้จีโฮไปซ่อนอยู่ในนั้น คุณย่าได้เล่าให้พระเอกนางเอกฟัง ว่าในงานศพลูกชายของเธอ เธอสังเกตเห็นจายองแอบไปพอดรักกับชายอื่น ทั้งๆที่อยู่ในชุดไว้ทุกข์ และสามวันหลังจากนั้น คุณย่าก็ได้ไปที่บ้านของลูกชายเธอ ทำให้เธอได้เห็นเข้ากับสภาพบ้านที่สกปรกและเละเทะสุดๆ เนื่องจากจายองไม่กลับมาบ้านสองวัน ทิ้งจีโฮไว้เพียงลำพัง โดยวางเงินไว้ให้ ห้าพัน วอน กับพิซซ่าหนึ่งถาด ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่คุณย่าตัดสินใจพาหลานชายหนีมาอยู่ด้วย ก่อนจีโฮจะเดินออกมาจากบ้าน แล้วชวนนางเอกออกไปนั่งเล่นข้างนอก จีโฮได้บอกกับนางเอกว่าคุณย่าของเขาใจดีมาก พร้อมถามว่าหากมีหลักฐานจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่เลี้ยงเหรอครับ พอนางเอกบอกว่าแม่เลี้ยงก็คงถูกลงโทษ จีโฮก็เลยชวนนางเอกไปดูภาพวาดที่เขาวาด ซึ่งในภาพวาดพวกนั้นมันก็มีภาพที่แม่เลี้ยงทำร้ายเขาอยู่ด้วย แต่เนื่องจากแม่เลี้ยงสั่งว่าห้ามบอกใคร เขาก็เลยไม่กล้าพูดอะไร นางเอกจึงได้บอกให้จีโฮทำแบบในภาพวาดกับเธอหน่อย อีกด้าน คุณย่าก็ได้บอกกับพระเอกว่าเงินที่ได้จากการตายของลูกน่ะ เธอไม่อยากได้หรอก เธอก็แค่ห่วงความปลอดภัยของหลาน เลยอยากรับหลานมาเลี้ยงเอง และเธอก็ไม่อยากปล่อยให้จายอง เอาเงินของหลานเธอไปใช้ตามใจชอบ ต่อมาเมื่อพระเอกเดินเข้ามาหานางเอกด้านใน และเห็นว่าจีโฮกำลังใช้หมอนกดหัวนางเอกอยู่ มันก็ทำให้เขาตกใจมาก นางเอกก็เลยบอกว่า เธอเป็นคนบอกให้เด็กทำเอง ก่อนเธอจะขอให้จีโฮช่วยเล่าเหตุการณ์ในรูปต่อไปให้ฟังหน่อย ปรากฏว่าในคืนเกิดเหตุ จีโฮบังเอิญไปเห็นเข้ากับตอนที่จายอง หยอดกาวลงในตัวล็อกเข็มขัดนิรภัย ของพ่อเขาที่เมาหลับอยู่เบาะหลัง จากนั้นจายองก็ขับรถพาพวกเขาออกไป พร้อมกับเปิดซันรูฟแล้วหักพวงมาลัยให้รถตกหน้าผา ก่อนจายองจะพาจีโฮออกมาจากรถทางซันรูฟเพื่อว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง แล้วปิดซันรูฟทันที ไม่ให้สามีของเธอออกมาจากรถได้ แม้เขานั้นจะปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยได้แล้วก็ตาม จนสุดท้ายเขาก็จมน้ำเสียชีวิตอยู่ภายในรถ พอทุกอย่างจบลง จายองก็ได้ขู่จีโฮว่าหากเขานำเรื่องนี้ไปบอกใคร เธอจะฆ่าคุณย่าของเขาทิ้งซะ ทว่าพระเอกกลับคิดว่า หากหลักฐานมีแค่คำให้การของเด็กอย่างเดียว มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร เพราะคงไม่มีใครเชื่อคำพูดของเด็ก นางเอกแย้งทันทีว่าเธอเชื่อนะ เพราะแม้ว่าเด็กอาจจะดื้อ แต่พวกเขาก็ไม่ได้เจ้าเล่ห์หรือเสแสร้งอะไร ดังนั้นเธอจึงเชื่อสิ่งที่เด็กพูดทุกคำ แม้เด็กคนนั้นจะเป็นพระเอกก็ตาม เล่นเอาพระเอกที่ได้ยินถึงกับน้ำตาร่วง เนื่องจากตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาเคยไปให้การกับตำรวจ แต่กลับไม่มีตำรวจคนไหนเชื่อคำพูดของเขาเลย ทว่าพอนางเอกเห็นเข้ากับสายตาที่พระเอกจ้องมองเธอทั้งน้ำตา มันก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมา ในคืนต่อมา พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าต่อไปเขาจะไม่มารบกวนเธออีก เพราะถึงแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่านางเอกฆ่าเขาอย่างแน่นอน แถมชอบแกล้งทำให้เขาลำบากใจ แต่มันก็น่าแปลกที่เขาไม่รู้สึกกลัวหรือเกลียดเธอเลย ดังนั้นจากนี้ไปเขาจะไม่สงสัยเธออีก พอพูดจบพระเอกก็กล่าวลานางเอกแล้วจากไป ต่อมาระหว่างนั่งเล่นสังสรรค์ ผู้ช่วยก็ได้พูดถึงเรื่องที่นางเอกใจเต้นแรง ตอนไปต่างจังหวัดกับพระเอกขึ้นมา อย่างกับตอนที่มนุษย์มีความรักเลย นางเอกจึงรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่ใช่ ซึ่งโกโมลีก็เห็นด้วยกับนางเอก คนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่รุ่นพี่ไม่มีทางเป็นแบบนั้นเด็ดขาด อีกอย่าง หากปีศาจมีความรักหรือความรู้สึกกับมนุษย์ จุดจบมันจะเลวร้ายยิ่งกว่าการตายซะอีก และแล้วเวลาก็ล่วงเลยมา จนถึงวันประกาศคำตัดสิน นางเอกได้ตัดสินพักโทษคุณย่าไว้ก่อน แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่สิทธิการปกครองจีโฮ ยังคงเป็นของจายอง วันรุ่งขึ้น จายองก็เลยไปรับจีโฮที่บ้านคุณย่า พร้อมกับตำรวจ แต่คุณย่าก็ยังดื้อรั้น ไม่ยอมปล่อยให้จีโฮไปกับเธอ จายองจึงได้จ้างเพื่อนบ้านแถวนั้น ให้นำเครื่องดื่มที่มียานอนหลับไปให้กับจีโฮ แล้วหลอกให้จีโฮนำเครื่องดื่มนั้นไปให้คุณย่าดื่ม ต่อมาในคืนนั้น หลังจากคุณย่าหลับไปไม่ได้สติ จายองก็ได้ไปพาตัวจีโฮมา แล้วทำการลงโทษที่เขาไม่เชื่อฟัง นำเรื่องของเธอไปบอกคนอื่น ด้วยการให้เขาเข้าไปนั่งในอ่างน้ำ แล้วกลั้นหายใจอยู่ในน้ำ จนกว่าเธอจะบอกให้เขาขึ้นมา ทว่าทันใดนั้นเอง ผู้ช่วยนางเอกก็ได้ปลอมแปลงเสียง โทรมาล่อลวงให้จายองออกไปพบที่จุดเกิดเหตุ อ้างว่าเขานั้นมีหลักฐานที่จายองฆาตกรรมสามีตัวเอง จายองจึงได้รีบเดินทางไปที่นั่นทันที ทำให้จีโฮมีโอกาสหลบหนี จีโฮได้ใช้โทรศัพท์สาธารณะ โทรไปขอความช่วยเหลือจากพระเอก เนื่องจากตอนเจอกันครั้งก่อน พระเอกได้ให้นามบัตรไว้กับจีโฮ ซึ่งหลังจากได้รับสาย พระเอกก็รีบไปรับจีโฮทันที ทางจายอง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแล้ว ก่อนเธอจะต้องรู้สึกกลัว เมื่อเห็นเข้ากับรถของสามีที่ขับขึ้นมาจากน้ำ และรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นนางเอกเดินลงมาจากรถคันนั้น จากนั้นนางเอกก็เริ่มทำการสอบถาม เกี่ยวกับความผิดทั้งหมดที่จายองเคยทำ แต่เมื่อนางเอกเห็นว่าจายองยังคงเอาแต่โกหก ไม่รู้จักสำนึก เธอก็เลยตบจายองไปหนึ่งป้าบ จนจายองกระเด็นไปไกล ก่อนจะตามไปบีบคอจายองจนตัวลอย ทำให้จายองรู้สึกหวาดกลัว และยอมสารภาพทุกอย่างออกมา จากนั้นนางเอกก็ทำการเริ่มบททดสอบภาพลวงตากับจายอง โดยเริ่มจากให้เธอลองจมน้ำตาย แบบที่เธอทำกับสามีคนล่าสุด ต่อด้วยถูกทำให้ตาบอด แล้วโดนผลักตกหน้าผาตาย แบบที่เธอทำกับสามีคนก่อน ก่อนนางเอกจะทำการปิดจ็อบ โดยการใช้กริชปีศาจแทงเข้าที่ท้องของจายอง แล้วประทับตาส่งวิญญาณเธอสู่ปรโลก หลังจากภารกิจจบลง ทีมเก็บกวาดจากนรกก็ได้มาทำความสะอาดสถานที่ รวมถึงรอยเลือดที่อยู่บนตัวนางเอกด้วย ทว่าครั้งนี้ นางเอกกลับบอกให้พวกเขา เอาร่างของจายองใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วไปวางไว้หน้าสถานีตำรวจ เพื่อให้พระเอกที่หายจ้อยไปตั้งแต่วันนั้น กลับมาสงสัยเธออีกครั้ง แล้วมาหาเธอเอง คืนนั้น สอสอจงกับลูกชายก็ได้นัดนางเอกมาพบที่บ้าน สองพ่อลูกรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก กับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของนางเอก ทว่าพวกเขาก็ได้ปล่อยผ่านไป ก่อนสอสอจงจะถามนางเอก ว่าพอรู้ไหมว่าทำไมเจ้าของบ้านของเธอ ถึงคัดค้านการพัฒนาพื้นที่ใหม่ นางเอกจึงได้แสร้งทำเป็นว่าเธอไม่รู้อะไรเลย ในวันต่อมา ในที่สุดการรอคอยพระเอกของนางเอกก็สิ้นสุดลง เพราะเธอถูกเรียกตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม เมื่อพระเอกถามว่า เธออยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมนี้หรือไม่ นางเอกก็ปฏิเสธทันที ด้วยสีหน้านิ่งเฉยของเธอ และเมื่อการสอบปากคำจบลง นางเอกก็ได้ขอให้พระเอกช่วยขับรถไปส่งเธอที่บ้าน พระเอกจึงได้ถามเธอว่านอกจากเขาแล้ว เธอเคยแทงใครอีกไหม นางเอกเลยย้ำอีกครั้งว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำสองคนนั้นจริงๆ เพราะหากเธอเป็นคนทำสองคนนั้นคงฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนกับพระเอกแล้ว ทว่าท่าทีนิ่งเฉยของพระเอกที่ดูเหมือนไม่สงสัยอะไรในตัวเธอแล้ว มันกลับทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดสุดๆ ทันใดนั้นก็มีคุณยายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักพระเอก เตือนให้เขาอยู่ห่างจากนางเอกไว้ เพราะหากทั้งสองคนอยู่ใกล้กัน คนใดคนหนึ่งจะต้องตาย นางเอกก็เลยได้ทีหันไปบอกกับพระเอก ได้ยินแล้วใช่ไหมคนน่าเบื่อหน่าย ลาก่อนตลอดกาลค่ะ วันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้เดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ ทำให้เขาพบเข้ากับกระป๋องโคลาที่ถูกบีบที่ถูกทิ้งอยู่แถวนั้น ซึ่งมันก็ทำให้เขานึกถึงพฤติกรรมของนางเอกที่ชอบบีบกระป๋องหลังกินเสร็จขึ้นมา ด้านจีโฮก็ได้วาดภาพนางเอกส่งมาให้นางเอกเพื่อเป็นของขวัญขอบคุณ ขณะเดียวกัน นางเอกก็ได้เตรียมของขวัญไว้ให้กับจีโฮด้วย ซึ่งก็คือจดหมายจากพ่อแม่เขาที่อยู่บนสวรรค์ ทำให้จีโฮรู้สึกดีใจจนร้องไห้ออกมา และได้ฝากให้บุรุษไปรษณีย์ตอบกลับพ่อแม่ของเขาไปว่า ไม่ต้องห่วง เขาสัญญาว่าจะดูแลตัวเอง และดูแลคุณย่าให้เป็นอย่างดี เย็นวันนั้น เมื่อนางเอกพบว่าพระเอกย้ายมาอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามเธอ มันก็ทำให้เธอตกใจและมีความสุขมาก แต่จู่ๆ เธอกลับรู้สึกเจ็บที่หัวใจ ก่อนจะหมดสติไปในอ้อมแขนของพระเอก และตอนที่สี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ